ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาช้านิดหน่อยครับ
แม็กควาย
ทำเท่จัด
แต่เขามาเปิดแม่นนะแม็กไกวอะทำมาเล่นเป็นคนที่ส่งแม่นที่สุดในแมนยูแล้วตอนเนี้ยในกองหลังอะ
ใช่ใช่ อุ้ยแล้วเปิดข้าม
ถ้าไม่นับลิซันโดที่เจ็บนะโอ้โห
ล้ำไหมล้ำไหม อ่ะรออยู่
ไม่น่าล้ำปะไม่ล้ำไม่ล้ำไม่ล้ำโอ้โห
อุ้ยอุ้ย
ไอคิวแล้วยิงอุ้ยแล้วไม่ยิงแล้วอุ้ย
อุ้ยแล้วเย้ 1-0 อู้ดำก่อน10 นาที
โอ้
แต่เดี๋ยวต้องรอ
โห
VAR มันย้อนออกไปรอ VAR มันย้อนออกไป รอ VAR มันย้อนออกไปอ่ะจริง
ดูดิดูดิอุ้ยแต่ทำสวยเลยช็อตนี้ไม่ไอ้นี่ด้วยไม่ติดยิงเองส่งให้เพื่อน
ทำสวยทำสวยเล่นดีเล่นดี
ว้าว
จริงจริงทำดีทำดี เปิดสวย เปิดข้ามให้ Bruno แล้วอย่างนั้น Bruno ก็ตัดเข้ามาให้ Garnacho turn หลุดไปได้ แล้วก็ตัดเข้าในมาให้ Ugate ดู VAR ตรงนี้แหละ
ของดีจัดอะช็อตเนี้ย
มันล้ำไม่ล้ำ Bruno โอเคไม่ล้ำจบ
ไม่น่าปะเออไม่ล้ำไม่ล้ำบอกแล้ว
จบจบ เหลือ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 
เหลือเยอะเลยอะเป็นทุ่งอะเหลือเป็นทุ่งอะ
เหลือเหลือ เนี่ยบอกแล้วชนะ เนี่ยปึ๊บแล้วเนี่ยแต่หนีหมดเลย
โอ้แล้วโหอันนี้แม่งเปิดแบบโคตรไอคิวอะ
แล้วก็เดี๋ยว
เอออันนี้มันตัดเข้ากลางแบบโคตรไอคิวเลยนะเว้ย
ใช่ แล้วไฮรูนก็คือเรียกตัวประกบไปแล้ว
โอ้
ก็คือโล่งๆเลย
บ้าจัด
Ugate ไม่มีใครประกบ นี่แหละครับฤดูกาลที่แล้วที่มันคอมมันยิงได้อะประมาณนี้แหละ มันทำออกอะดิครับ
โอ้โห
มันอะไรมันโดนทั้งดึง มันโดนทั้งเข้าอะดิ
โอ้โห
บอกแล้วให้ยากให้ยากกรรมการกันเนี้ย ลงไปนอนอีกรอบนึง
โอ้พี่ทำงี้
ลงไปนอนอีกรอบนึงอ้าวแล้วจะคือหลังโดนตัดอ้าวสวย เอายิงอู
เอาแล้วมาแล้วแล้วยิงอุ้ยโอ้โหนิดเดียว
้ โอ้โห ใกล้ใกล้เคียงใกล้เคียงนิดนึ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 ง
แฮร์เล่น 15 25
นิดนึงนิดนึงนิดนึง ออกใกล้เคียงครับใกล้เคียง อันนี้ยิงตรงกรอบแล้วนะแต่เขาปัดได้อยู่ แบบปลายมืออยู่ โอเคโอเคมีลุ้น2-0อยู่ดีดีครับมาดีมาดี อุ้ย โอ้สุดยอดครับโอนาน่าเซฟโอนาน่าเซฟ
โอ้โห
เต็มมุมเปิดมาหม่งเต็มๆแต่โอนาน่าเซฟ สุดยอดครับสุดยอด
โอ้ยแม่งนิดเดียวจริงอันนี้แม่งนิดเดียวจริง
สุดยอดสุดยอดโอนาน่าโอนาน่า
กูต้อง เขียนไฮไลท์ด้วยป่ะอันนี้โอนาน่าเซฟ
เออโอนาน่าเซฟโอนาน่าเซฟ มันคุยกันอยู่ อุ้ยอุ้ยเปิดบอลอะไรเนี่ย Dalot มึงเปิดบอลเสร็จแล้วมึงลงไปม้วนกิ้งไม่ได้นะเว้ยมึงเปิดอะไรของมึงอะใจเย็น แบบเท่เกินอะ แบ็คเปิดบอลแล้วมันกิ้ง ขอบคุณครับที่แบนสแปมขอบคุณครับดาบที่เหลืออยู่ในห้อง
โหดูวิ่งเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
พยายามแตะนิดหน่อย
เฮ้ยไอ้เชี่ยโดนไหมเนี่ย
อ่ะ โอ้ สุดยอดครับโอนาน่า
โอ้โห
อุ้ยอ่ะเข้ากลางอีกโอเคสุดยอดครับบูโน่ลงมาเล่นเกมรับแล้วสวนคืนได้หรือเปล่าโอเคไม่ทันครับกานาโช เห็นไหมบอกแล้วโอนาน่าประตูมือหนึ่ง ดูด้วย super save
โอเคเพื่อน
แต่แนวหลังมันเล่นอะไรกันวะเกมรับเล่นอย่างแย่เลยมันหลุดมาได้ยังไงวะพวกมึงกี่ตัวเนี่ย 4-5 ตัว หลุดไปยิงได้เฉยเลย ปวดหัว
เกือบโดนอยู่นะ
ไม่ไหวโด
ค่อยๆเล่นจ้าใจเย็นจ้า
แขน ที่เจ๋งนี่ก็ดีลดีอยู่ด้วยว่ะมันแบบมีทางออกไปซ้ายขวาได้อยู่ตัวตรงกลาง แบบจังหวะเล่นปีกอะ จังหวะเล่นปีกเล่นแบ็กนะมันยืนแบบ 4-5 ตัวเลยแต่ละฝั่ง
อืม
แบบไปลุมเขาได้อยู่ ไปดาโลเปิด
โหเปิดงี้เลยเฮ้ยแล้วมันได้ได้ยังไงวะเนี่ยอุ้ย
ไปบูโน่ยิงอู้ ชนคานโอ้สุดยอดครับ
เชี่ย
connection กัปตันสู่กัปตัน โอ้นิดเดียวนิดเดียวสูงไปนิดเดียวสูงไปนิดเดียว
โอ้โหแล้วดูยิง
ยิง
โหแล้วดูยิง
ชนคานนิดหน่อยเกือบเสียบแล้วเกือบเสียบแล้วนิดนึงนิดนึง นิดนึงนิดนึง แต่แบบสุดยอดจริง ยิงให้โดนว่ายากแล้วอะเกือบด้วยนะ โอ้สุดยอดแล้วสุดยอดปิ้ว นึกว่า ซลาตันมายิงเองแล้วนะทรงแบบนั้น
โหสะดุดขาอีกฝั่ง มันเกี่ยวดิ
นั่นแหละเหลือง
เกี่ยวเฉย
เหลือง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 
แล้วดูพี่เขาเกี่ยว
นั่นแหละก็รับเหลืองไปครับรับเหลืองโอเคโอเคได้เหลืองจากผู้เล่นเกมรับฝั่งเขา ตรงนี้เวลาก็บวกเกินไปก่อนนะแล้วพอเดี๋ยว46เดี๋ยวกดพอแล้วพอเริ่มมาครึ่งหลังก็เดี๋ยวนับเวลาต่อ ไปแล้ว
อุ้ย อุ้ย
ฟรีคิกเปิดอีกแล้ว
โอ้ย
อุ้ย
เดียโกดาโล
กัปตันทำดีมากครับกัปตัน
เดียโกดาโลเว้ยเดียโกดาโล้
กัปตัน เย
ของแท้ของแท้ของแท้
ก่อน ก่อนจบครึ่งแรกจับชีพจรแล้วจับชีพจรจับมาได้หมด
โอ้ของแท้ครับของแท้
มันท่ายังไงเนาะแบบอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้
อ่ะ โอเค
2-0 เว้ย
ก็ก่อนหมดครึ่งแรกไปครับโอนาน่าดีใจหน่อยดีใจเร็วเซฟเซฟดีเซฟดีไม่งั้น2-2ไปแล้วเกมเนี้ยไม่เซฟอะ
ของแท้ของแท้
แล้ว เหมือนเขาพยายามจะฟ้องมีฟาวอะไรสักหน่อยเดี๋ยวรอดูว่ามันอันนี้อะไรไหมมีฟาวมีรับหน้าไหมไม่ล้ำเปิดสวยครับตรงนี้
โอ้โหอะ
แล้วปุ๊บ
อันนี้ต้องชมแม็กควายป่ะ
เปิดดีแล้วก็โอ้โหแต่ตรงนี้กัปตันดาโร่ยิงดีที่สุดในชีวิตแล้ว
อันนี้ต้องชมแม็กควายวะ เออแล้วเกิดมาไม่เคยเห็นแม่งยิงอย่างนี้มาก่อนเลย
ไม่ฟาวไม่ฟาวอันนี้ไม่ฟาวทำดีครับทำดี
โอ้ โอ้โห
โอ้โหยิงแบบมุมดุมดิกเลยนะแบบยิงแบบปิ้วแล้วมันเลี้ยวออกจากมือด้วย
อย่างบ้า
โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด ไอ้ลียง ครับจะเปลี่ยนแกนไหมโอเคเข้าไปเลย
เอาสวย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  ได้สวน อุ้ย
โอ้โห
เร็วเร็วเร็วโอ้โห
เปิด ไปเลยกาดาโชกาดาโช
อุ้ย ลงลงลงไอ้โชอุ้ยติดแล้วไอ้เหี้ย
นึกว่ามันจะจ่ายโล่งๆเหมือนกันวิ่งตามมาเมื่อกี้ มันยิง อ่ะโอเค
โอ
โอ้โอ้พี่ดึงขนาดนั้นพี่เอากางเกงไปด้วยไหม
้
แต่ดึงกันไปดึงกันมาครับตรงนี้ แต่เหลืองนะตรงนี้ นึกดูว่ามันจะจ่ายคือมันล็อกหลุดหมดแล้วคือมันมุมยิงอาจจะโอเคแต่คือถ้ามันจ่ายมันจะดีกว่านั้นหน่อยนึง แต่ไม่เป็นไรได้ทายนะ
เออ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยยังดีมัน save มัน save มัน
โอ
save
้ โอเคโอนาน่าเห็นไหมบอกแล้วกี่เซฟกี่เซฟสี่เซฟครับสี่เซฟโอนาน่า เกมนี้สี่เซฟนะครับ over performance นะบอกเลยเกมเนี้ย ไปครับ
โอ้โห
โอเคโดนยังดักอยู่ยังดักได้ดักได้โอเคโอเคทำดีทำดี
เกือบโดนอยู่
เขายังเล่นโอเคอยู่นะยังไม่หลุดอยู่ฝั่งลียง
โอ้ยังไม่ยิงเลยสแตท
เออ
ฮอยลุน
ใช่ก็คือฤดูกาลนี้5ประตูในฤดูกาลนี้ครับ ดาวซันโวแมนยูคือบูโน่นะครับรายการนี้ไม่ใช่5ประตูนะ
อุ้ย
อุ้ยแล้วไขว้
หูแล้วดูควาย
อุ้ยแล้วแต่ดาโลเปิดออก
อุ้ยแต่ไม่มีเพื่อนอุ้ยเราตรงนี้โดกูโอ้โห
โอ้โห มันยิงข้ามคานหมายรอด โอ้โหมันทำกันดีมากเลยเนี่ยแบบเนี่ยอ่ะไขว้ตรงนี้ไม่ล้ำแล้วก็ฮอยลุนแตะให้ดาโล หักเข้าในแต่มันอะไรมันไปติดนิดหน่อย บอลเลยไปถึงดอกูแล้วมันบอลเล่แบบไปนู่นเลยออก แต่ไม่ใช่เกมนี้ไงอย่าเลิกเจิมนี้บอกเจอทีมจากฝรั่งเศสแล้วมันแพ้ไปอยู่นะเลิกเจิมอุ้ยแล้วอุ้ยดันไงกูว่าแล้ว
เอ้า อะไรอ่ะ
อยู่ๆมันก็เป็น
แล้วมันไปโดน
อยู่ๆมันก็เป็นมา
แล้วมันโดนได้ไงวะ
มันเป็นมาริโอกระโดดกันดีแบบโหม่งแล้วมันหัวคนนึงไปอีกหัวคนนึงแล้วมันก็โดนเข้าไป กูว่าแล้วมันต้องมีเสียหนึ่งลูกไอ้เปรต
โอ้ยเฮียเออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้ผู้บรรยายเจอทีมฝรั่งเศสเนี่ยมันเปิดมาอันนี้ก็คือพยายามจะมงเคลียร์แต่เคลียร์ไม่ดีก็คือปุ๊บ
โมงหนึ่งโมงสอง
มง2แล้วก็มง 3
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
มาริโอกระโดดเลย1 2 3อะกระโดดมงต่อไปต่อมาแล้วก็ปุ๊บ แล้วอันนี้มันไม่พุ่งเลยอะแบบแต่ถือว่ามันมงดีแล้วเนี่ยมันมงมุมอยู่
อืมโหแต่มึงนิดนึงก็ได้น้องพุ่งหน่อยครับ
เฮียเอ้ย เกมมันงามอยู่ โอเค ยังโอเคอันนี้เปิดเข้ามือแมนยูเอ้ยเปิดเข้ามือโอนาน่าอยู่
แมนยูมันโดน แมนยูมันในนี่ดิแม่งแบบชอบโดนลูกหนึ่งแล้วแม่งก็ชอบหลุดเว้ย
ไปกับตันดาโล
โอ้ชิบหายแล้ว
ติดนิดหน่อย ยังเพจพยายามเอาบอลคืนอยู่ตรงกลางก็โอเค อุ้ยลุก
เอาแล้วทะลุมาเลย
ใจเย็นไป โยโรโอ้โหลื่น
โอ้โหลื่นคู่ไอ้เหี้ยแมนยูสนามดีเหลือเกิน
อุ้ยแล้วยิง วิโอนาเซฟ โอเคโอเคยังบล็อกกัปตันเดียโล
อุ้ย โอ้ โห
เย่ เอาไปกานาโชไปโกกานาโช
การนาโช โอ้โหแรงหมดแล้วหมดโอ้โหแล้วโดน
โอ้แล้วโดนล้มไปคู่กัน ไม่ฟาวโอ้โห
โอ้ไม่ฟาว
ไม่ฟาวไม่ฟาวมันเบียดกันแล้วล้มมันไปเองไม่ได้โดนดึงโดนอะไร มันโดนเบียดแล้วมันอันเนี้ยมัน เสียบอลตั้มเสียอันนี้อ่ะแบบ โอ้โห ตรงนี้คือแบบ มันโดนโยกอ่ะแล้วมันลื่นอ่ะ มันจะกลับมามันลื่น โอ้โหแบบแย่จัดโอ้โห
โอ้โห อันนี้มันบล็อกเลยมันบล็อกด้วยหัวบล็อกด้วยหัว
โอ้โหแล้ว มันลื่นแล้วมันโดนยิงหัว <chuckles>
โอ้โหยังเดียวนะหน้ามันเซฟเนี่ยอันเนี้ย
บอกแล้วโอเค โจทย์เลยนะโจทย์เลยนะ
กูจดแล้วกูจดแล้ว
นาทีที่74โอนาน่าเซฟลูกที่5ไป เอาสมาธิกลับมาแล้วก็ยืนเก็บรับกันดีๆหน่อย เฮียมันลื่นไม่ลื่นเลย
อุ้ย
อุ้ยเราเปิดอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เฮีย
ชิบหายแล้ว
เฮียมันอุตส่าห์
ชิบหายแล้ว
รอบแรกมันอุตส่าห์เซฟบนเส้นแต่ไอ้เฮียลากาเซตมันรอซ้ำ
โอ้
2-2ไอ้เหี้ย <chuckles> มาติมันยิ้ม้เลยโดนแน่มึงไอโอนาน่า
โอ ไอ้เหี้ยชิบหายเหี้ยขึ้นบ้านแล้ว
โอ้แล้วมัน2-2แต่ อันนี้โทษโอนาน่าไม่ได้นะเว้ยมันเซฟแล้วมันล้มไปแล้วมันลุกไม่ไหวแล้วแต่ไอ้เกมเรามันเล่นอะไรกันดีอะโบร
เออ ไอ้เหี้ยเราโดนเฉยเลย
โฟฟาน่านี่มันเปิดดีแล้วก็แบบอันนี้ยิง
โอ้โห
ไม่ใช่ยิงมันเปิดอันนี้คือแบบ เผลอๆตรงนี้ไม่ข้ามแต่อันนี้แหละโดนซ้ำ ลากาเซตแบบไวจัด แล้วคือคนอื่น
โอ้แล้วโอ้โหอันนี้ไม่ไกวพลาดว่ะมาไกวช้า
มัน
เออแต่มันไม่เห็น
ไม่รู้ว่ามันเข้าไปแล้วหรือเปล่าหรืออะไรไง
เข้าแล้วอันนี้เข้าแล้วอันนี้เข้าแล้วอันนี้เข้าแล้วเข้าแล้ว
น่าจะเข้าแล้วใช่ป่ะแล้วแบบลากาเซตซ้ำอีกทีหนึ่งอยู่ดี เออ
ชิบหายแล้วครับ
ทาราเบโก้ได้ฮ่าฮ่า ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว
เหี้ยเอ้ย
โอ้โหแล้ว12 นาทีสุดท้ายเฮีย
โดนแน่ สุดท้ายอะไรสุดท้ายลากเสมอได้สัสโกไลน์ว่าไง
ก็โดนแล้ววะ โอ้ โหโดนตั้งแต่ลูกแรก
โอเคเข้า โอเค
วันนี้มึงไม่ต้องซูมกูก็เห็นว่าเข้าเว้ย
<chuckles> โอ้แล้ว
โอเคแสดงว่ามันโดนตั้งแต่ตอนแรกละ
มัน มันโดนตั้งแต่ตอนแรกแล้วไม่ใช่ลากาเซต มันเป็นทาเลฟิโก้แล้วแต่ลูกมันเปิดข้ามมาไม่ไกวมันดันไปก้มหลบพอดีมันกลัวว่าจะโดนหัวมันแล้วโอนโกอะมาเลยก้มหลบ เอาโอเคเข้าสวยเข้าสวยเข้าสวยได้ปั๊มได้ไม่ฟาวไป
โอ้ยมั่วนะนี้ไป อันนี้ไม่ฟาวไปน้องเล่นหน่อย เชี่ยแม่งหมดแรงกันหมดแล้วไอ้ซัด
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนรอก่อนรอก่อนอันนี้มันเล่นเร็วไม่ทันแล้วใจเย็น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  เราเล่นช้าๆเราไม่เสียบอลอะโอเคอยู่เราเดี๋ยวค่อย
โอ้โหนี่ไงสัตว์
ช่วงนาทีสุดท้าย โอ้ลบไอ้ที่มัน
ไม่เสียบอลแปลว่า
จับบอลพลาดไอ้กาตาโช แล้วให้ใครถอดเสื้อมาวอร์ม
ลินเดเลิฟปะเนี่ย
ใคร ไอ้เลิฟใช่ไหม
ไม่ใช่ใช่ปะโอ้ยเชี่ย
โอ้ไม่เส้นเมาส์
มือสัตว์เบายิบหายแล้ว
เฮ้ยโอเคโอเครอดูว่าจะลงมาแทน
ตรงใส่ต้องหวังพึ่งแม็กไกวยิงแล้วว่ากูดูทรง โอ้ยพลาด
โอเคขอควาย ไป
โอ้โหโยโร่มันพิวอะไรขนาดนั้นนะ
โยโรอุ้ย เมื่อกี้มันโดนเตะด้วยเนอะโอ้โห
โอ้โห
มันโดนเตะหลายรอบอยู่โอเคเหลือง
มันโดนเตะสองรอบเลย
เหลืองแดง
แดงเลยโอ้ยแล้วแดง
เออนั่นแหละ
ไง โอ้แล้วแดง
เย้ความหวังมาแล้วความหวังแมนยูมาแล้วมันเหลือ10คนก่อนเข้าต่อเวลาพิเศษ
โหแล้วมันอันนี้มันน่าเกลียดจริงเว้ยมึงดูดิ
เออมันก็แต่อันนี้คือเหมือนมันติดกันนิดหน่อยมันวิ่งแล้วขามันขัดกันนะแต่คือ มันขัดก็คือมันขัดอ่ะ อันนี้ซวยอยู่ อุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โห มันจะไปเตะกรรมการเฉยเลย
กรรมการมันยืนบังก็ดีจะเตะบอลเตะกรรมการก่อนเลยแล้วกันนะ
กวาดแม่งเลย
<chuckles> มันไส้อยู่มันไส้อยู่
ไอ้นี่
ไปตามเพจเข้าไป
ขอชนะในเวลานะเว้ยเรา11คนนะเว้ยเขา10นะเว้ย
มาแล้วจบแล้วครับได้
ชิปหายแล้ว
อุ้ยแล้ว
เราชนกัน
อุ้ยแล้วเชกียิงไอ้เหี้ย เชกีมันยิงโอ้จบแล้ว เชกีมันยิง
ขอชนะในเวลาไหมล่ะมึง โอ้ยเฮียเฮ้ยโดนแล้ว
เชกีมันยิง เฮ้ยรีบทำเสมอเดี๋ยวนี้เลยน้องแมนยู อะไรวะเนี่ย2-0ดู2-3แล้วกล้องจับมาที่มาติดไว้อยู่เลยมันไม่ได้ลงจับอะไรนักหนามันแค่พูดเฉยๆ เหี้ย เหี้ยแม่งเอ้ย
อะไรวะเนี่ยเฮีย
โอเคแล้วแบบแตะปึก ไปเลยอ่ะแล้วโอนาน่าไม่พุ่งอีกแล้วน้อง ขาตายไม่หยุดเลย
หมดแรงแล้วเหรอ เออมันขาตายบ่อยจริง
แล้วมึงมองอะไรนักหนาวะน้องมึงพุ่งหน่อย
ขาตายเลย
ไอ้เชี่ยมันมี10คนมึงจะแพ้ เว้ยแล้วเหมือนจะเสียอ้าวยา แล้วโอ้โหจานชี้จุดโทษ <laughs> เหี้ย โดนบาลีโฟฟาน่าเล่น โอ้โหแล้วลูกชอทำเสียจุดโทษ <laughs> เหี้ยเอ้ย
เฮียกูว่าโดนแล้วว่ะ
เชียโดนจุดโทษโอนาน่า
กูบอกมึงแล้วเนี่ย
ปาฏิหาริย์แห่งโอลด์แทฟฟอร์ดโอนาน่าเซฟเดี๋ยวนี้มีภาพออกมา
โอ้
ถ้ามึงไม่เซฟไม่ต้องคุยกันแล้วไปกี่น้ำกี่น้ำไปโอนาน่าสู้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 ความหวังสุดท้ายประตูที่ดีที่สุดประตูที่ดีที่สุด อย่าไปฟังมาติบ
โอ้แล้วมันคนยิงเป็นลากาเซตด้วยดิ
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว ไปเซฟ เซฟ โอเคนั่นแหละเซฟไม่ต้องมึงพุ่งไปทางโดนลากาเซตหลอกมา เออ
เฮ้ย
อุ้ยยิง
แม็ก จุดโทษ
จุดโทษไหมไม่จุดโทษ
จุดโทษ
โอเคโอเคจานไม่ให้แต่ VAR เรียก
จุดโทษจุดโทษมึงฟังกู จุดโทษ
จะ ตอนแรกจานไม่ให้แต่ VAR เรียกรอดูรอดูรอดู โอเคโดนเตะชัดเจนชัดเจนจุดโทษ
โอ้โห
จุดโทษจุดโทษ จุดโทษมันเตะคาเซมิโร่ไม่โดนบอลเลยมันเตะโดนแต่ตีนคาเซมิโร่จุดโทษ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 
เชี่ยไงก็ต้องจุดโทษเว้ย เชี่ยไงก็ต้องจุดโทษเว้ยกูบอกเลย
ความหวังมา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 ความหวังความหวัง ความหวังบูโน่ยิงเข้าแน่นอน อีกลูกเดียวอีกลูกเดียว เดี๋ยวจุดโทษ ดูเกมอะไรวะเนี่ย กูดูแมนยูหรือกูขึ้นรถไฟเหาะมันขึ้นลงไม่อยู่เลย
เนี่ย Bruno please โอ้โหแล้วหน้ามันหน้าแกมันแก่ขึ้นเยอะนะ
ไป ว่าตอนมาก่อนหน้านี้มันเด็กกว่านี้ไงตอนนี้ก็อายุเยอะพอตัว ไปบูโน่ เย้
โอ้โหยิงคมด้วยเขาพุ่งถูกทางแต่ยิงคมเฮ้ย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 ทำดี
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าถ่วงอย่าถ่วงบูโน่จะยิบบอลแล้ว ไปเล่นต่อใจเย็นใจเย็นอย่าขวางอย่าขวาง อันนี้ยิงมุมอยู่แล้วก็ยิงแรง มันรอบูโน่ยิงนะแล้วค่อยพุ่งก็เลยมันช้าไปหน่อย ยิงได้ครับยิงได้
โอ้โหติดชิบหายแล้ว
อุ้ยแล้ว ติด เขี่ยทิ้งไปดูเลยไปโอนาน่านั่นแหละออกมาเร็วเล่นเร็วโอนาน่า
ไป power play power play power play แบบฟุตซอลด่วนเลย เปิดเข้ากลางสวยสวยสวย
อุ้ยอุ้ย Mainoo
อุ้ย
ยิงได้
เชี่ย เชี่ยเชี่ย เชี่ย เชี่ย
ยิงแล้ว Mainoo มันยิงแล้วมันท่าดีใจเซ็กซี่ด้วยโอ้เย่
โอ้ย
ไป4-4
โอ้ย
4-4
โอ้
จะดีอะไร
โอ้ย โอ้ยเหี้ย เกมคุยเลย เกมคุยเลยเนี่ย
เยี่ยม มันสนุกกันมาแล้วเกม
โอ้
โอ้คาเซส่งดีแล้วไปดูยิง ไปนี่แหละเขานายที่ดีที่สุดของเรา พี่ไปดู
โอ้ยเชี่ยเราไม่คมด้วยไอ้สัตว์ประเด็นอ่ะ รู้นี่มันอย่างคมเลย
โอเค เออต่อความฝันเพื่อแชมป์นี้แล้วทดเวลาบาดเจ็บ5ไปเร็วโก ยก แล้วมง
ว้ายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
รับไหมรับไหมรับไหมแม็กไวยิงเข้าไปแล้วประตูสุดท้ายแม็กไว5-4
ตามปะเนี่ย โอ้โห นั่งก่อน
แม็กไว
นั่งก่อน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 
รอ
โอ้ย
รอก่อนรอก่อนเอ้ยใจเย็นใจเย็นโอนาน่าใจเย็น
โอ้ยเหี้ยท่านไอ้สัตว์ท่าน
เย
ถ้าเข้านะท่านท่านเท่านั้นท่านเท่านั้นเว้ย
้ ท่านแฮร์รี่แม็กไกวร์ อะไรนะจาก2-0เป็น2-4 2-4ไปนะ
เราแม็ก ไกวแม่ง ห้านัดหลังสุดยิงไป2ประตูมาเล่นกองหลังไอ้เหี้ยกูถามเลยดิ
แฮร์รี่แม็กไกวร์
มึงเหมือนที่กูบอกไว้ฮั่นไอ้ตอนนี้เนี่ยไอ้กลางเกมที่เราโดนนำอะที่กูบอกว่าอะไรนะ
แฮร์รี่แม็กไกวร์
ต้องให้คนนี้ยิงโมเนี่ยต้องพึ่งแม็กไกวยิงไว้เนี่ย
เออคนนี้แหละ โอเคไป
ตามเจิมเป๊ะครับวันนี้
ไปแล้ว
โอ้โห
ไม่ล้ำ เย้
โอ้โหแล้วดูจูแล้วดูโมก
แม็กไกวร์
กูจะบ้า
ฮีโร่แม็กไกวร์ไม่ใช่แฮร์รี่ฮีโร่ เย้
โอ้
รีบจบที
เชี่ยมันจะตายเนี่ยมันเล่นมาเท่าไหร่วะเนี่ย มันเล่นมา2 ชั่วโมงกว่าแล้วไอ้ Bruno นะ โอ้ โอ้
ไปปิดเกมไม่ได้ปิดเกมไม่ได้ไปมุมธงมุมธง
โอ้ โอ้
ไปมุมธง เย้จบเกมเย้แมนยูชนะ เย้ เข้าไปเจอกับบิลเบาเย้
โอ้
แฮร์รี่แม็กไกวร์
โอ้
เกมอะไรวะเนี่ย5-4
โอ้
โอ้โห
โอ้
ทำดีครับทั้งไมนูทั้งแม็กไกวร์
กูจะบ้าไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย